สวัสดีครับพบกับช่องเชฟพง Finland นะครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศ ที่สถานีรถไฟครับ ที่ เกิดเหตุการณ์ walk out ครับ strike บรรยากาศด้านในครับ คนขับ strike ครับสองวันครับวันที่สองแล้วครับ นี่ครับ สายรถไฟที่ งดเดินรถครับวันนี้สายชานเมืองครับ นี่ครับจะมีก็แต่รถไฟระยะไกลนะครับ นี่ครับรถไฟระยะไกล รถไฟชานเมืองงดวิ่งครับวันที่สอง รถไฟสนามบินรถ ในรัศมีประมาณสิบกิโลครับ งดบริการนะครับวันนี้วันที่สอง เพราะว่าพนักงานขับรถ เขา strike ครับ คนก็จะไปเบียดเสียดกัน ในรถบัส
Pendolino kuusikymmentäseitsemän Ouluun, Kouvolan
นี่ครับรถแบบนี้ครับ
ja Pieksämäen kautta lähtee poikkeuksellisesti raiteelta kuusi.
ที่หยุดวิ่งครับเป็นรถ
Pendolino
รถในเขตเมืองครับเขตรับผิดชอบของเมืองครับ
sixty-seven to Göteborg via Kouvola och Pieksämäki avgår undantagsvis från spår
เป็นรถที่วิ่ง
six. Pendolino
ระหว่าง
sixty-seven to Oulu
ชานเมืองครับเรียกง่ายๆครับ
via Kouvola and Pieksämäki leaves exceptionally from track six.
ท่ามกลางสถานการณ์โคโรนาก็ยังเกิดการ strike อยู่นะครับ ฝรั่ง ยอดติดเชื้อก็ยังสูงขึ้นอยู่ครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยครับ ในแต่ละวันครับ หลังจากที่ให้ปิดร้านอาหารยอดติดเชื้อก็ไม่ยดไม่ไม่ลดลงเลยนะครับ ก็ยังพุ่งสูงอยู่ นี่ครับก็มาจอดเรียงกันไว้ครับเพราะว่า คนขับไม่มีครับเขาหยุดครับ เนื่องจากข้อเรียกร้อง ค่าแรงหรืออะไรของเขาก็ ยังไม่ ยังไม่ชัดเจนครับ นี่ครับก็จอดยาวไปเลยครับ ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อเป็นรางที่วิ่ง ชานเมืองครับ สายชานเมือง นี่ครับจอดสองฝั่งเลยครับ ด้านในก็จะมีก็จะเรียงอ่าเหมือนเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นรถอ่าขบวนแบบนั้นก็จะเป็นรถทางไกลครับที่วิ่งต่างจังหวัดครับ วี อาร์ เป็นอีกบริษัทหนึ่ง บริษัทที่วิ่ง ต่างจังหวัดครับ นี่ครับจะพาเดินชม ให้สุดขบวนเลยครับสุดที่เขาจอด เรียงกันไว้ นี่ครับ คนที่พักอาศัย ชานเมืองก็จะไม่ค่อยสะดวกนะครับตั้งแต่เมื่อวานครับ การ เขาหยุดตั้งแต่เมื่อวาน วันศุกร์ วันนี้วันที่สองครับ พรุ่งนี้ก็จะมีการเดินรถปกติครับ วันเสาร์ ไม่ได้นับเลยว่ากี่ขบวนครับแต่ว่า เนี่ยจอดยาวมาถึงนี่เลยครับต่อๆกัน ที่วิ่งก็คือเอ่อเห็นไกลๆเป็นรถไฟต่างจังหวัดนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นรถไฟชานเมืองเหมือนกันครับที่จอด หยุดนิ่งแล้ว นี่ครับ จะเป็นรถไฟที่วิ่งไป สนามบินนะครับ Helsinki สนามบิน นี่ครับแต่ถ้าเป็นขึ้นคำว่า วี อาร์ หรือเป็นรถไฟ วิ่งระหว่างต่างจังหวัดนะครับ วี อาร์ รถไฟต่างจังหวัด จะเป็นจะมีที่นั่งสองชั้นนะครับรถไฟ นะครับ จะเป็น ตู้ขบวนหนึ่งก็จะมีสี่ บ้านเราก็เรียกโบกี้ ก็จะมีตู้เสบียงตู้โดยสาร แต่ที่ต่างจากบ้านเราก็คือจะเป็นสองชั้นนะครับ จุที่นั่งได้เยอะกว่า ที่นี่จะเป็น มีสองชั้นชั้นล่างกับชั้นบน ที่ เป็นที่นั่งโดยสารครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับรถไฟต่างจังหวัด โอกาสหน้าจะไปถ่ายข้างในให้ดูนะครับ ความเร็วของเขาก็จะ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ไม่ใช่ความเร็วสูงนะครับปานกลาง แต่ถ้ารถด่วนบ้านเราก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่นี่เป็นระบบ ไฟฟ้านะครับ ต่างจังหวัด หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นอีกด้านนะครับอีกฝั่ง เป็นชานเมือง เป็นชานเมืองอีกสายนะครับนี่ครับ จุดหมดเลยครับ การ Strike ในครั้งนี้ก็จะไม่รวมรถไฟใต้ดินรถรางแล้วก็รถบัสนะครับ คือยังวิ่งปกตินะครับ ยกเว้นรถไฟ ที่งดให้บริการครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็ชานเมืองก็จะมีห้าชานชาลาครับ หนึ่งสองสาม สี่แล้วก็ห้าครับที่จอด นี่ครับ สุด ก็จะมีประมาณสองขบวนครับไม่ประมาณครับสองขบวนครับ นี่ครับก็ให้ดูประมาณนี้ครับ สำหรับการ Strike ในครั้งนี้ครับรถไฟชานเมืองครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาชมนะครับ พาชมรถไฟ ที่วันนี้เขาหยุดวิ่งนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับช่องเชฟพง Finland นะครับ พากิน พาเที่ยว พาดูบรรยากาศ ใน Helsinki และก็ต่างจังหวัดครับ ที่มีโอกาส สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม